เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับผม ครับในวันนี้ครับ ก็บอกก่อนเลยว่าวันนี้ครับ เรามีสปอนเซอร์นะฮะ <laughs> นั่นแก่ได้แก่ยาง Dunlop นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาพูดกันถึงยาง Dunlop ตัวที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะฮะ บอกเขาก่อนนะครับว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ผมนะ แต่ว่าการรีวิวเนี่ย เราจะรีวิวแบบว่าจริงจัง เราจะไม่อวยอะไรพวกนี้เลยนะฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองฟังดูได้นะครับผม อ่ะ ก็เริ่มมาแรกก่อนครับ คือเราได้การติดต่อมานะครับ คือผมเนี่ยได้รับการติดต่อจากทางพี่ๆ Dunlop เนี่ยครับ ก็บอกว่าเออมียางตัวหนึ่งที่อยากจะให้ผมเนี่ยเอาไปทดสอบดูหน่อยซิว่าคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไง มันเหมาะสมไหม มันโอเคไหมเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ อ่ะ เราก็เลยบอกโอเคครับผม ก็เลยได้ติดต่อขอข้อมูลอะไรต่างๆก่อนเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ก็คือพี่ครับพี่ๆเขาเนี่ยเป็นร้านชื่อว่า Pro Rider นะครับผม อยู่ตรงอ่าพระรามเก้านะ ซอยสี่สิบสามนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนศูนย์บริการของยาง Dunlop เลยนะ มีทุกรุ่นที่เป็นของ Dunlop แล้วก็เกือบทุกไซส์เลยแบบว่า แบบโอ้โหคุณจะเอาไซส์อะไรอะที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเกือบทุกทุกไซส์ทุกรุ่นของ Dunlop เลยอ่า เดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดูด้วย นี่คือทุกคนอาจจะเห็นรูปตอนนี้นะครับ ที่รถผมใส่ยาง Dunlop อยู่นะฮะ ก็เอาขึ้นไว้ดูแล้วเดี๋ยวผมเอารูปแทรกขึ้นให้ดูนะครับ ว่าที่ร้านพี่ๆเขาเป็นยังไง ผมได้ถ่ายบรรยากาศ อ่า มานิดๆหน่อยๆนะครับ ผมอาจจะเป็นภาพนิ่งนะจะเอามาให้ดู รูปแรกครับก็จะเป็นรูปอ่าที่นั่งพัก ก็คือสำหรับลูกค้าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมานั่งที่ร้านก็คือที่ร้านนี้ครับ ที่ร้านโปรไรเดอร์นะครับผม ต่อมาครับก็ภายในร้านครับนี่ครับจะมีพวกชั้นวางยางต่างๆ เนี่ยเขาวางไว้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ใส่กับ X-Max Forza หรือว่าสกูตเตอร์รุ่นอื่นๆ หรือพวกขอบ สิบสอง ที่ใส่กับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หรือ เค เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ย มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ยางพวก cruiser พวกวิบากอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นรุ่นเด่นๆของเขาก็มีมีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลย ผมว่ามันเป็นไฮไลท์ของทาง Dunlop เลยนะ ก็คือ Alpha ครับ เป็นตัว Alpha ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Alpha สิบสี่แล้ว ก็มีไซส์สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรพวกเนี้ยคลาสห้าร้อยซีซีขึ้นไปเนี่ยมีมีเลยนะครับ ส่วนได้ยินมาว่าคลาสสามร้อยที่เป็นหน้า หนึ่งร้อยสิบ หลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเข้าสิ้นปีนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูยางที่เราได้ใส่กันนะครับ ว่าเป็นยางรุ่นอะไรนะ ยางที่เราได้ใส่ครับนี่ครับเป็นตัวนี้ครับเป็น Dunlop scootsmart นะครับ True นะครับเป็นรุ่นที่สองถ้ารุ่นแรกเนี่ย พูดนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้นึกภาพยางติดรถของ X-Max สามร้อย นะครับผมนะครับคือ scootsmart ตัวแรกนะครับ แต่ของผมเนี่ยที่วันนี้ได้รับมาการทดสอบเนี่ยจะเป็น scootsmart สอง นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นใหม่ ทางพี่ๆเขาบอกว่าไอตัวยางตัวเนี้ยมันเป็นโครงแบบผ้าใบนะเขาเรียกอะไรนะ bias ใช่ไหมอ่า แล้วก็ แต่ยางตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาผลิตมาเนี่ย มันเพิ่มซิลิก้าเข้าไปครับซิลิก้าคืออะไร มันจะทำมันจะเข้าไปผสมในเนื้อยางเนี่ยทำให้ยางตัวเนี้ย มีความยึดเกาะถนนในพื้นที่เปียกเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่ายางอื่นๆนะครับ ในแบรนด์ของเขาคือเขาบอกเขาเป็นยางตัวแรกของแบรนด์เขาเลยที่ใส่ซิลิก้าลงไปในประเภทสกูตเตอร์นะ ถ้าในรถรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาใส่มาสักพักนึงแล้วแต่ว่าสำหรับยางสกูตเตอร์เนี่ย ทาง Dunlop เนี่ยเขาเพิ่งใส่ให้เป็นครั้งแรกนะครับ ในรุ่นนี้เลยที่ใส่ซิลิก้าลงไปนะครับ อ่าก็ถือว่าโอ้โห ผมนี่อยากลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะว่าเออมันจะโอเคไหมนะครับ ลายยางครับอย่างที่เห็นลายยางจะมีความแตกต่างกันนะครับ ทางยางด้านขวานะครับ เอาด้านขวาก่อนนะ ด้านขวาจะเป็นยางหลังนะฮะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นยางหน้าลายยางจะแตกต่างกันนะครับ การใส่ยางเนี่ยก็จะเป็นไปตามลูกศรนะครับ ของยางตัวนี้จะไม่เหมือนไม่เหมือนบางยี่ห้อที่เขาจะใส่ ลายย้อนศรใช่ไหมครับ อันนี้คือจะใส่ตามลูกศรนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าถ้าใครติดตามการแข่งขันก็จะรู้ว่า Dunlop เนี่ยเขาก็เป็น อะไรนะสปอนเซอร์ให้กับ รถแข่ง MotoGP นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ MotoGP รุ่น พันซีซี นะ นั่นคือเป็นมิชลินใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็น โมโต้ ทู โมโต้ ทรี นะครับ ที่ใช้ยาง Dunlop ถ้าใครติดตามอยู่ก็ ก็น่าจะเห็นนะ แล้วก็พวกเอเชียโรดด้วยนะ อ่า ส่วน พูดมาถึงตรงนี้แล้ว คนน่าจะอยากรู้ราคากันว่า ไอ้เจ้าตัว scootsmart สองเนี่ย ตอนนี้เขาขายคู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันมีมันมีไซส์อยู่ ไซส์หนึ่งไซส์หนึ่งก่อนมั้งไซส์เดียวก่อนสำหรับตัว scootsmart สอง คือเป็นไซส์ของ nmax นะฮะ ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ สิบสาม แล้วก็ยางหลังเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบ สิบสาม เนี่ย จะอยู่คู่ละ สามพันสองร้อย บาทนะครับผม แต่ว่า ถ้านะ ถ้าเป็นตอนเนี้ย เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็คือลดเหลือ สามพันหนึ่งร้อย ลดไป หนึ่งร้อย สำหรับไรเดอร์นะสำหรับไรเดอร์แบบผมเนี่ย ที่เป็นคนขับส่งอาหารแล้วก็ บุคลากรด่านหน้านะครับ นี่ครับเราเราต้องขอชื่นชมเขานะครับ เขาก็ลดราคาให้พิเศษเลยอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ คือทางร้าน Pro Rider เนี่ยเขา บริการไม่ใช่เติมลมยางปกติด้วยนะเขาเติมลมไนโตรเจนให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับฟรีนะครับ แล้วก็ของแถมเนี่ยมันสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุกลม ซี เอ็น ซี เก้าสิบ องศานะมันก็จะสะดวกสบายหน่อยหรือจะเป็นถุงผ้า Dunlop นะครับที่เอาไว้ใส่หมวกกันน็อกได้นะครับนี่ผมของผมเลือกถุงผ้าเพราะว่าผมโอเคยังไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ลำบากมากในการเติมลมก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพวกรถรุ่นที่แบบว่า แคบๆจริงๆอ่ะอ่าก็เลือกแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วกันว่าอยากจะ อยากจะเขาเรียกอะไรนะ อยากจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับส่วนโปรเนี้ยมันมีถึงสิ้นเดือนก็อีกแค่เก้าวันนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะต่อโปรไหมนะยังไงก็ลองทักไปที่เพจ อ่า Facebook ได้นะครับโปรไรเดอร์พระรามเก้านะครับหรือว่า Dunlop Moto Thailand นะครับผม ส่วนเขาฝากมาประชาสัมพันธ์สำหรับรถรุ่นอื่นๆนะครับก็จะมี Forza X-Max เนี่ยจะเป็น scootsmart ก็คือเหมือน ยางเดิมติดรถของ X-Max นะแต่ว่าเขากระซิบมาบอกว่าเหมือนจะดีกว่ายางเดิมติดรถหน่อยอันนี้ไม่รู้จริงไหมนะฮะแต่ผมยังไม่บอกนะ ยังไม่ไม่เคยลองเขาลดราคานะครับจาก สามพันสี่ร้อย เนี่ยเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ scootsmart ตัวแรกเหมือนกันสำหรับ Forza ตัวแรกนะที่เป็นตัว อวบๆหน่อยตัวนั้นนะครับจาก สามพันสามร้อย เนี่ยเขาลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้นะฮะ อ่ะพูดมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว ทีนี้ครับ เรามารีวิวกันเข้าเรื่องรีวิวกันดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยเรา ใช้มาประมาณ หนึ่งพัน กิโลแล้วนะครับ แล้วก็ คิดว่าจะทำรีวิวเนี่ยตอน หนึ่งพัน แล้วก็คืออันนี้แหละตอนที่ทุกคนฟังอยู่เนี่ยคือตอน หนึ่งพัน แล้วก็จะไปรีวิวอีกสัก ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรพวกเนี้ย เอาให้แบบเออความรู้สึกที่ใช้งานมาสักพักเป็นยังไงเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ อ่ะเราก็ ขอพูดก่อนว่า เป็นยางยางตัวเนี้ยเป็นยางที่ผมพูดก่อนนะ มันยางเนี่ยมันจะมีหลายลักษณะผมเนี่ยใช้มาหลายรุ่นขอเอ่ยชื่อเลยอย่างเช่น Pirelli Angel Scooter แล้วก็ Continental ตัว Conti Scoot แล้วก็ อ่า ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส นะครับ Heritage นะครับ แล้วก็ Corsa เอ็ม ไฟว์ ผมใช้มาหลายตัวมากเพราะว่าเนื่องจาก ผมเป็น อ่า Delivery เนาะคนขับ ไลน์แมน Robinhood อะไรพวกนี้นะครับก็เลยทำให้ใช้รถเยอะก็เลยลองยางไปเรื่อยๆครับก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลอง Dunlop ตัวนี้แหละนะครับผมก็เลยมีข้อมูลที่จะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังค่อนข้างเยอะ อ่านะครับ เอาก่อนตรงนี้ก่อนผมพูดตรงนี้ก่อนนะว่าผมจะพูดรีวิวข้อมูลสัมผัสแรกถึงพันโลเท่านั้นผมไม่ได้บอกว่า อ่ ข้อมูลเนี้ยจะยาวตลอดหมื่นโลมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่นี่ผมผมพูดให้ฟังตอนพันโลก่อนนะครับ พันโลแรกเมื่อเทียบกับ ยางแบรนด์อื่นๆที่ผมใช้นะ อ่ายาง Dunlop ตัวเนี้ย มันจะมีข้อดีและข้อเสีย ทั้งคู่นะครับ ข้อดีก่อนเราพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีเขาครับเป็นยางที่ผมว่าค่อนข้างจะ friendly user friendly user คืออะไร คือเป็นยางที่พอใส่แล้วขับง่ายครับขับง่ายมันไม่เหมือน ไม่เหมือนถ้าถ้าใครเคยขับ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส เนี่ยที่เป็นของสกูตเตอร์หรือ อ่าตัว ตัวซูเปอร์ไบค์หรือตัว bike ที่เป็นบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัว ไอ แซด เอส นะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เนี่ยเขาจะเป็นยางที่เหวอตอนเข้าโค้งใหม่ๆออกออกเขาเรียกนะ วิ่งไปสักพันโลแรกเนี่ยจะรู้สึกเหวอเหวอเพราะเราจะไม่ชินกับการเข้าโค้งเพราะว่ามันจะพลิกเร็วมันจะพลิกแล้วมันจะเหวอไปเลยมันจะเหวอวุบลงไปเลยเหวอวุบลงไปเลย แต่เจ้าตัว Dunlop ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้น มันจะเหมือนยางอารมณ์เหมือนยางติดรถแต่ว่ามันทำให้เราเข้าโค้งได้ง่ายไม่เหวอ ไม่แบบวูบรถวูบลงไปเลยไม่ใช่มันจะค่อยๆเข้าปกติ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นยางที่ผมว่าทำดีทำได้ดีบนทางแห้ง นะครับทำได้ดีบนทางแห้งก็คือ ถ้า ถนนแห้งๆร้อนๆเนี่ยผมบอกเลยว่าใส่ไปเลย ใส่กันให้ อ่าพักเท้าขูดพื้นไปเลยก็ไม่มีปัญหา แต่มันจะไปเริ่มมีอาการนิดๆที่ความเร็วประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ ถ้าคุณยังฝืนเข้าโค้งอยู่ แบบว่าโค้งแบบโค้งแบบ เอียงเยอะๆด้วยความเร็วสัก แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย จะรู้สึกว่าอืมลื่นๆนิดๆแต่มันยังพอดึงรถกลับขึ้นมาตั้งตรงได้นะครับไม่ใช่แบบพรืด ไหลไปเลย แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเราเหมือนกันว่าเออคุณคุณลงมาจะจะไอ้นี่แล้วนะ จะพักเท้าขูดพื้นแล้วนะคุณก็ควรที่จะ ดึงรถขึ้นไปได้อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็ จะเป็นยางที่ผมว่าแก้มยางเขา ดีนะครับแก้มยางเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่า หลังจากพันโลไปแล้วจะเป็นยังไงนะแต่พันโลแรกเนี่ยผมว่าแก้มยางเขาค่อนข้างดี ผมรู้สึกได้ยังไงคือผมลองครับผมลองด้วยการ ขับรถแบบยางแบนๆอ่ะขับรถแบบไม่ได้เติมลมยางสักวันสักสี่ห้าวันอ่ะแล้วพอไปเช็คลมยางเนี่ยมาสักประมาณสิบ สิบสาม สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้มันอ่อนๆแล้วลองวิ่งดูว่ามันมีอาการย้วยมีอาการ สะบัดหรือว่ามีอาการแบบไหลเป็นงูอะไรอย่างนี้ไหม ก็ลองดูแล้วมันยังคงคงความมั่นคงของตัวยางได้นะขณะผมน้ำหนักเยอะๆนะ ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ ทำให้การขับขี่นั้นลำบากนะครับ ก็คือยังวิ่งได้ปกติต่อให้ลมยางน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นว่าถ้าเกิดยางแบนจริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นยางที่สามารถวิ่งวิ่งบดไปได้ดีกว่ายางตัวอื่นที่ผมเคยใส่มานะครับ อันนี้คือคือจุดเด่นของเขาที่ผมสัมผัสได้นะ แล้วก็ เอาว่าอันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อดีของเขา ตอนพันโลแรกที่ผมสัมผัสนะ คือ ทางแห้งครับ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ว่ามันจะ ลื่นไหมอะไรไหมนะครับ ผมว่าใส่ได้ใส่ได้นะครับ แต่ร้อยโลแรกคุณก็ต้องระวังนะร้อยโลแรกรอให้มันเปิดหน้ายางสักนิดนึงก่อน แต่พอวิ่งมาสักห้าร้อยโลนะจนพันตอนเนี้ยพันประมาณพันหนึ่งร้อยโลเนี่ย ใส่เลยครับ เอาให้เต็ม <laughs> ใส่ได้นะครับผมวิ่งได้ แต่อ่ะผมยังไงก็ต้องพูดก่อน เราต้องพูดความจริง แต่ ไม่ได้ใส่ได้เท่า Angel Scooter และ Conti Scoot นะครับ อ่า พูดไว้แค่นี้นะครับผม แต่ใส่ได้ ใส่ได้ คือใส่ได้หมายถึงว่าเทโค้งได้ เข้าโค้งแรงๆได้ แต่ความมั่นใจจะยังสู้ Pirelli Angel Scooter กับ Conti Scoot ไม่ได้นะครับ อ่า ตอนพันโลแรกนะ ยังไม่รู้ว่า ห้าพัน โลหมื่นโลเป็นยังไง รอฟังกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อมาข้อเสีย ข้อเสียของยางตัวนี้คืออะไรนะครับ ข้อเสียของยางตัวนี้นะครับ ทั้งทั้งที่เขาพูดว่ายางตัวนี้เขาผสมซิลิก้าเข้ามานะครับ แต่เป็นยางที่ ต้องพูดก่อนมันลุยฝนได้นะครับ แต่ลุยฝนสองแบบ คนเราเนี่ยเราขับรถลุยฝนเนี่ย มันจะมีเจอสองสถานการณ์หลักๆ คือฝนตกหนักๆเลย แบบหนักจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า หรือตกแบบเปียกๆ แล้วก็เรียกนะ ตกแบบหนักๆ แบบ ถนนนี่คือสะอาดแล้วอะเข้าใจใช่ไหมว่าฝนตกจนถนนสะอาดแล้ว กับ ฝนเพิ่งเริ่มตกและถนนเนี่ย เหมือนมันเอาฝุ่นอะฝุ่นมันจะกลายเป็นโคลนเล็กๆ อ่า อันนี้มันเป็นถนนสองแบบที่ผมบอกว่า ฝนมันตกหนักจนถนนสะอาดแล้ว กับฝนเพิ่งเริ่มตก ถนนยังเพิ่งเริ่มเปียก มันจะมีความเป็นดินหน่อยๆอ่ะ อ่า เราพูดนี้ก่อน ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ ฝนตกหนักๆเลยนะ ฝนตกหนักๆและถนน สะอาดแล้ว วิ่งได้ครับ วิ่งได้ รถไม่มีอาการอะไรเลย คือ และน้ำผมสังเกต สังเกตข้างหลังรถอ่ะ ข้างหลังรถเวลาหันไปมองข้างหลังเนี่ย แล้ววิ่งด้วยความเร็วสักประมาณหกสิบเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าไอน้ำอ่ะมันออกมาเยอะมาก ก็คือมันมันรีดน้ำได้ดี มันรีดน้ำได้ดีนะครับ มันรีดน้ำได้ดี แต่ถ้าเข้าโค้ง เข้าโค้งบนน้ำไม่ได้บนน้ำจะเรียกเข้าโค้งบนน้ำมันคงจะอันตรายไปเขาเรียกเข้าโค้งบนฝนตกแล้วมันถนนสะอาดแล้วเนี่ยก็ยังเข้าได้แต่ก็ขอให้ safe safe หน่อยสัก สี่สิบห้าสิบประมาณนี้นะครับอย่าอย่าอย่าถึงหกสิบเลยผมเคย ใจยังไม่ถึงใจยังไม่กล้าพอเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยเราได้ลองได้ลองบ่อยแต่รู้สึกว่าสักห้าสิบอะโอเค ยังยังยังฝากชีวิตไว้กับมันได้ <laughs> แต่หกสิบรู้สึกพอจะขึ้นหกสิบแค่ห้าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยประมาณห้าเจ็ดตอนนั้นลองเอียงเอียงโค้งรู้สึกอืม อ่ะนะเอาเบาดีกว่า safe ดีกว่า รอยางให้มันสักห้าพันโลหมื่นโลแล้วเราค่อยว่ากันใหม่คือให้ยางมันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะครับ ส่วนถ้าถนน ที่เพิ่งฝนตกหมาดๆหรือว่าฝนตกลงมาแบบแป๊บๆแล้วให้ถนนมันเปียกๆอ่ะ คือเข้าใจใช่ไหมแบบว่าถนนไม่ได้แบบน้ำท่วมถนนหรือว่าน้ำเต็มถนนแต่ว่าแค่หมาดๆอ่ะ อ่าอันเนี้ยครับผมบอกเลยว่ายางตรงเนี้ย คุณต้องระวัง คือถ้าวิ่งบนถนนแบบเนี้ยคุณต้องอย่ากดเบรกแรงหรือ พับโค้งเร็วๆคุณต้องค่อยๆพับไปเรื่อยๆนะครับอย่าพับฟุบอย่าพับฟุบลงมาอย่างเงี้ยไม่ได้ คุณต้องค่อยๆพับ อย่าเบรกในโค้งนะผมบอกขอเตือนเลยว่าอย่าเบรกในโค้ง และค่อยๆขับไปนะครับ ดังนั้นครับตรงเนี้ยต้องระวังจุดนี้คือระวังแต่ถ้าเมื่อไหร่ฝนมันตกแล้วอ่ะคือตกจนถนนมันมันเปียกมันมันสะอาดแล้วอ่ะก็วิ่งได้ปกติไม่มีปัญหาตรงนี้แปลกมากยังไม่เคยเจอกับยางตัวอื่นที่ผม ขับที่ผมเคยขับมาเลยทั้ง Pirelli ทั้ง Conti ทั้ง ไอ อาร์ ซี แล้วก็ยี่ห้ออื่นที่ มีสองอาการ มีสองอาการ คือถ้าตัวอื่นเนี่ยอาการเดียวหมดเลยจะถนนเพิ่งเปียกหรือถนนเปียกแล้วก็จะเจออาการเดียวกันหมด ดีก็ดีเลยแย่ก็แย่เลยอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นยางแบบสองอาการไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันหรือเป็นเพราะว่ามันเพิ่งพันโล ยังไม่ห้าพันโลยังไม่หมื่นโลก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกฟังอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้มันเป็นสองอาการอ่ะทุกคนฟังผมไปก่อนแล้วกันตอนนี้มันเป็นสองอาการ คือถ้า พูดไปแล้วพูดซ้ำอีกทำไมไม่รู้อ่ะสรุปง่ายๆถ้าถนนเพิ่งเปียกเพิ่งเปียกมันหมาดเนี่ยอย่าเข้าโค้งเร็ว อย่าเบรกแรง ส่วนถ้า ถนนเปียกแล้ว แบบน้ำแจ่งๆเลยน้ำแบบว่าแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นแอ่งน้ำยังไงก็ไม่ไหวนะคือแบบน้ำถนนสะอาดแล้ว วิ่งได้ปกติ นะครับแต่ก็อย่าเร็วมากสักหกสิบอ่ะผมว่าสักหกสิบเจ็ดสิบได้ ถ้าวิ่งทางตรงนะ อย่าอย่าอย่าสายรถมากไม่งั้นรถมันจะรู้สึกแกว่งๆเป็นทุกอย่างนะครับเป็นทุกเส้นแหละ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวนี้นะครับไม่รู้กี่นาทีอัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็มานี้ผมถึงได้บอกว่า นี่ครับผมเป็น ผมพูดตรงๆให้ฟังเลย ผมพูดตรงๆให้ฟังเลยแล้วกันไม่อยากจะ เขาเรียกนะเดี๋ยวหาว่าผมอวยใช่ไหมว่าผมเป็นสปอนเซอร์ผมพูดให้ฟังตรงๆเลย นะครับเผื่อทาง Dunlop เขาฟังอยู่เขาก็จะได้เอาข้อมูลเอาซอสเนี้ย ไปพัฒนายางรุ่นต่อไปหรือรุ่นใหม่ๆออกมานะครับ อ่ะก็ถ้าอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับยาง Dunlop ตัวนี้หรือว่าอ่ะยางตัวอื่นๆก็ ทักเม้นเข้ามาในคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้นะครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับยังไงผมฝากด้วยฝากยางถ้าใครรู้สึกว่าโอเคกับยาง Dunlop ตัวนี้นะครับก็เข้าไปทักไปหาพี่เขาที่ Facebook นะครับ เพจ Pro Rider นะครับผมร้าน Pro Rider นะครับแล้วหรือเพจ Dunlop Moto Thailand นะครับผมซึ่งถ้า ให้ผมพูดผมขอพูดอีกนิดนึง ยาง Dunlop ที่ดีที่ดีพูดอย่างนี้เลยนะที่ดีและเป็นขวัญใจของผมเลย คืออัลฟาครับอัลฟาเนี่ย <laughs> ทุกคนรู้ ทุกคนรู้ว่าผมเคยขับ อาร์ สาม ทุกวันนี้ก็ขับ อัลฟาคือที่สุดของยางแล้วที่ผมเคยใช้มา อัลฟาสิบตอนนั้นผมใช้อัลฟาสิบสาม ตอนนี้มันไม่มีแล้วสิบสามมันเป็นสิบสี่แต่พอเป็นยางอัลฟาสิบสี่ยังไม่มีไซส์ของ อาร์ สาม เสียดายมากแต่ถ้าใครที่ใช้คลาสห้าร้อยคลาสหกร้อยห้าสิบคลาสพูดง่ายบิ๊กไบค์ขึ้นไปอ่ะ เออ เอาเลยครับ หนับหนุน บอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัสความ ตุ๊กแกบนถนนเลยอ่ะ ถ้ายางร้อนๆนะเออผมบอกเลยสุด สุดจัด พลิกโค้งทีนี่เหวอเลยอ่ะ <laughs> เหวอเลยอ่ะ เหวอคือไม่ได้เหวอมันเหวอแบบ เหวอแบบลงไปวุบ แล้วมันเกาะไปเลยเข้าไปเลยคุณจะเข้าโค้งเท่าไหร่คุณเข้าไป เออตอนนั้นขับ อาร์ สาม เนี่ยบอกผมบอกเลยว่าสุด <laughs> โอเคครับผม เท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้น่าจะยาว อืม โอเคครับยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ